สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาพ้อกับกุ้งคือเก่านะจ้ะเนาะมื้อนี้มีแนวมายั่วพี่น้องอีกแล้วจ้าเป็นอีหยังมื้อนี้มีหอยแมงภู่หอยแมงภู่ตัวใหญ่แฮงพี่น้องเต็มฝาเลยจ้าเป็นตาแซ่บแฮงเด้พี่น้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเบิ่งติล่ะจ้าพี่น้องให้เบิ่งนี่ใหญ่แฮงจ้าพี่น้องเต็มฝาเป็นตาแซ่บเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมากินนะจ๊ะเบิ่งเด้ออันเนี้ยบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะกุ้งอ่ะบ่ได้นึ่งเด้จ้ะพี่น้องอันนี้ต้มเอาจ้ะเพราะว่าต้มแล้วอ่ะก็เอาไปนอกใส่น้ำแข็งใส่น้ำเย็นนะจ้ะมันจั่งสิแบบเนื้อหอยมันจั่งสิแบบเด้งๆอ่ะมันแซ่บกว่าเก่าเด้จ้ะพี่น้องอันนี้เลยตัวใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องวิธีกินนะจ๊ะพี่น้องโอ้ยเว้ามาแล้วน้ำลายไหลจ้ะยั่วพี่น้องอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ใส่น้ำจิ้มลงไปใส่อีกตามด้วยโหระพาจ้ะพี่น้องเฮ้ยใส่โหระพาลงไปใส่หลายพี่น้องอืมแซ่บพี่น้องแซ่บแม่งเด้งหอยเด้งแห้งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องมึงไหมอืมน้ำจิ้มใส่ลงไปอืมนี่จ้ะพี่น้องให้เบิ่งนี่โอ้ยจังสิแซ่บอืมอืมแตงแซ่บมาจ้ะพี่น้องมากินกันอืมมันตัวใหญ่ดีเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง อืม ใส่หลายไปเลยจ้ะ โอ้ย อืม แซ่บจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง เป็นแบบพริกเขียว เผ็ด อืม เข้ากันดีแฮงจ้ะ อืม เผ็ด เนาะ อืม ให้หอมลงไป รสชาติดีแฮงจ้ะพี่น้อง หอยมันใหญ่จ้ะ มันก็เลยแบบ มันเลยแซ่บ มันหวาน กินกับโหระพา โหระพานี่ก็ลวกจ้ะพี่น้อง ลวกมันจะหอม กินกับหอยแมงภู่เข้ากันดีดีจ้ะ อืม เอาไป เห็นหอยแมงภู่มันตัวใหญ่ ผมเลยซื้อมา เป็นเราซ่อนนะจ๊ะ มัน แซ่บค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ ไก่ขาว แซ่บหลายจ้ะ อืม แต่ละมื้อแต่ละเว็นหาแต่แนวกินเนาะจ้ะพี่น้อง อืมแครอท น้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อมา เอามาปรุงปรุงเพิ่มจ้ะ มัก ผงนัวก็ใส่ลงไปอีก ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะเราเอามาปรุงเพิ่มจ้ะ แต่ว่าเวลาถ้าน้ำจิ้มอะถ้าซื้อมาน่ะรสชาติมันก็จะบ่ค่อยถูกปากปานใดดอกจ้ะแต่ว่า กุ้งอะส่วนมากจะเอามาแบบ เอามาปรุงใหม่นะจ้ะใส่น้ำตาลใส่ เอ่อใส่ผงผงนัวเข้าไปอีกจ้ะ อืม สุดยอด อืม มันแซ่บอีหลีจ้ะ อ๋อพี่น้องมากินนำกันจ้า อืม เผ็ดจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำจิ้มลงไป เต็มฝาใหญ่แรงจ้ากินประมาณสิบตัวนี่คือสิอิ่มกุ้งว่า มันใหญ่อีหลีจ้ะถ้าไปซื้อ ตลาดเนาะเป็นแบบอันเนี้ย บางทีอะ สามโลร้อยมันก็ตัวน้อยเดะจ้ะพี่น้องแต่ตัวเนี้ยมันใหญ่กินสิบตัวนี่ย้านอิ่ม อืม แซ่บ เอาแซงจิ้มจิ้มจ้ะ มันใหญ่อยู่พี่น้องมึง อืม อืม น้ำจิ้มกระเด็ดอีหลีจ้า อืม จังซี่ สุดยอดจ้ะ หอม อืม ใส่ได้หลายเลย อืมอืม เผ็ดได้ใจจ้ะ อืม สุดยอดอีหลี น้ำจิ้มกระเด็ด หอยกระเด็ดจ้ะ เอาใส่ปากปานอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ เป็นตา เล็กหลุด กินยากยากจ้ะพี่น้อง แบบว่าอย่าง แบบว่าอย่างงามจ้ะ แขวอยู่ดีๆกะไปเอาแนวมา ล้อมไว้ สิกินหยังก็กินยากเลยจ้ะพี่น้อง อยากกิน ขัวแนวบักขามนี่แล้วโลดจ้ะบ่ได้กินแล้ว ทรมานเนาะจ้ะเนาะ แขวอยู่ดีๆก็ไปหาแนวมาใส่เนาะจ้ะ โอ้ยคือเป็นอิ่มๆเนาะบัดนี้เนาะ มันตัวใหญ่แฮงจ้ะ อืม มีแฮงจ้ะ อีกจักโตก่อนพี่น้อง จักโตจ้า อืมตัวนี้ เผ็ดเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม แซ่บมาก เบิ่ง พี่น้องว่าว่ากุ้งกินไปจักโตแล้วมึงแม่ เริ่มอิ่มมาได้จ้า อืม เป็นสิบแล้วจ้า ถ้ามัน เป็นแบบสามตัวร้อย ตามตลาดนี่ กินไม่เป็นโรคกับบ่อิ่มจ้ะมันน้อยหลาย พี่น้อง เอ่อจังไดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เพื่อกุ้งสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง แบบตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วแต่พี่น้อง อ่า เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ